จากจากเดิมเลยนะโครงการนี้ไม่ยังไม่มีเข้ามานะ แล้วก็ ในฐานะที่ว่าตัวเองอ่ะเมื่อก่อนนี้เป็นอสมอยู่ทำงานด้านอสม ก็คลุกคลีอยู่ตรงนั้นน่ะตรงตรงในเขตของหมู่สามนะตรง สมัยก่อนจะเรียกอนามัยใช่ไหมก็จะคลุกคลีอยู่ตรงนั้นเพราะตรงนั้นจะเป็นจุดศูนย์รวมก็คือวัดโรงเรียนอนามัย ทีนี้ ช่วงโรงเรียนปิดหรือโรงเรียนเลิกเนี่ย มันจะมีสนามฟุตบอลอยู่ข้างหลัง เออเด็กมันก็จะมามั่วสุมกันตรงนั้น คือบอกกับผู้ปกครองว่ามาเตะบอลมาเล่นกีฬาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ผู้ปกครองก็ตอนใหม่ๆไม่เชื่อนะว่าว่าลูกตัวเองไม่ได้มาทำตรงนั้น ว่าลูกตัวเองอะพูดว่า เฮ้ยลูกฉันไปเตะบอลลูกฉันไปเล่นอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในฐานะที่เราอยู่ตรงนั้น อยู่ร้านค้าชุมชนก็คือสองทุ่มเราถึงจะปิดเราก็จะรู้พฤติกรรมของเด็ก ก็มานั่งคุยกับหมอว่าหมอ เด็กชุดนี้ไม่ได้เล่นกีฬานะแล้วพ่อแม่เขาก็ไม่เชื่อ เราพูดไปพ่อแม่ก็ไม่เชื่อหมอเราจะทำยังไงกันดี หมอก็บอกว่า เดี๋ยว ลองหาทางดูก่อนเพราะเราพูดไปผู้ปกครองก็จะไม่เชื่ออยู่แล้ว ก็เผอิญอยู่มาระยะหนึ่งจากที่เราก็กลุ้มใจกันอยู่นะ ก็มีโครงการนี้เข้ามา พอมีโครงการนี้เข้ามาเราก็ดีใจแล้วว่าเออ แล้วเราจะทำยังไงที่จะดึงผู้ปกครองเข้ามาได้จะดึงเด็กเข้ามาได้เราก็เริ่มจากเด็กที่ คลุกคลีอยู่กับเราคุยกับเรา แล้วหมอบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเอาครอบครัวผู้นำก่อน ทีนี้เราก็เลื่อนฐานะจาก จากอสมจากนั้นขึ้นมาเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านนะทีนี้เราก็รู้ปัญหาของในในชุมชนแล้วก็ขยายวงกว้างออกไป เราก็เลยบอกว่าหมอเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน หมอเอา ผู้นำก่อนเอาลูกผู้นำก่อน หมอก็บอกว่า เขาจะร่วมกับเราไหมเราก็บอกว่าตามที่ประสบการณ์มาเนี่ยพ่อแม่ลูกเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลาคุยกัน ส่วนใหญ่ลูกจะเอาอะไรให้เลย ลูกไม่มีบางทีลูกยังไม่ร้องขอพ่อแม่เอาให้แล้วนะหามาให้แล้วอย่างเงี้ย ลูกก็ไม่ไม่ไม่เคยรักไม่เคยห่วงไม่เคยอะไรทั้งนั้นใช่ไหม พอเสร็จแล้วก็เอาผู้นำมาคุยกัน โดยเอาเด็กมาด้วย เอาเด็กที่สมัครใจนะ บางครอบครัวเนี่ย พ่อแม่เขาสมัครใจแต่ลูกไม่สมัครใจเราก็ไม่ว่าอะไรเอาพ่อแม่มาเฉยๆ อย่างเช่นตัวเองเนี่ยยังมีลูกเล็ก ยังมีลูกเล็กมาก ก็ตอนนี้ได้ห้าขวบคือมามีลูกตอนแก่แหละ มีลูกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนลูกสาวเนี่ยก็คือโตหมดภาระจากเราไปแล้วใช่ไหม แล้วก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันหมอหนูว่ามีลูกเล็กลูกยังเข้าโครงการไม่ได้ แต่พี่สาวน่ะเลี้ยงเด็กไว้หนึ่งคน ก็คือน้องโอม น้องโอมเนี่ยเขามีปัญหา เราก็พยายามถ่ายทอดสิ่งดีๆให้เขาอะนะก็คือบอกว่า น้องโอมเนี่ยแม่เขามาจ้างเลี้ยงตั้งแต่สี่เดือน สี่เดือนพอได้สามขวบ พ่อเขาก็ มาเสียชีวิต เสียชีวิตโดยที่ว่า ไม่ไปในทางที่ไม่ดี นะเด็กก็เริ่มรู้แล้วเด็กก็เริ่มรู้ว่า ว่าพ่อเขาเป็นอะไรตายพ่อเขาโดนตายในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็เริ่มมีปัญหาแล้วทั้งทั้งที่ยังอยู่กับเราอยู่นะ แล้วแม่เขาก็ไม่ได้จ้างเราเลี้ยงต่อแต่เราเลี้ยงต่อ ทุกวันนี้น้องโอมก็อยู่กับเรา แล้วแม่เขาก็ไปมีครอบครัวใหม่ ทำให้น้องโอมเนี่ยมีปัญหา มีปัญหาในเรื่องการอ่อนไหวเพื่อนล้อไปโรงเรียนนี่เพื่อนจะล้อเลย เขาก็จะมีอารมณ์ฉุนเฉียว ต้นกล้วยที่บ้านนะโดนเตะเละประจำ เละเลยแหละคือคือไปใส่อารมณ์กับต้นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราบอกน้องโอมมันไม่ถูกนะลูกทำอย่างนั้นไม่ถูก เราเองก็เป็นแม่ให้ ส่วนแฟนที่บ้านก็เป็นพ่อให้แล้วพี่สาวก็เป็นแม่ให้ แต่มันก็เหมือนเติมไม่เต็มอ่ะ เขาโหยหาแม่พ่อจริงๆของเขานะ ก็เลยดึงเอาเขาเข้ามาโครงการนี้ สอนนั่งสมาธิ นะพอเขาเริ่มโตสอนนั่งสมาธิให้ใจเขาเย็นลงเขาก็ยังไม่เย็นลงนะ พอเอาไปเข้ากิจกรรมวันแรกเขาก็มีท่าทางฮึดฮัดมีอะไรเงี้ยน้องโอมน้องโอมบอกแม่ก่อนซิว่าน้องโอมโตขึ้นอยากเป็นอะไร เขาก็บอกว่าอยากเป็นเชฟ อยากทำอาหาร เราก็กลับมาบอกพี่สาวว่าเนี่ยโอมเขาอยากเป็นเชฟนะอยากทำอาหาร ก็สอนให้เขาทำทอดไข่ผัดกะเพราอะไรเนี่ย ทุกวันนี้เขาทำได้แล้วเขาก็เป็นคนดูแลยายก็คือแม่ของพี่นะ ดูแล ก็คือเริ่มตั้งแต่ตื่นที่นอน เขาจะเรียกแม่ใหญ่เอาแม่ใหญ่ออกจากที่นอน โดยนั่งรถเข็นมาเขาจะเอาสัมภาระเอาของมาให้หมดทุกอย่าง แม้แต่หม้อฉี่หม้อฉี่ที่แม่ใหญ่ฉี่ไว้กลางคืนเนี่ยเขาจะเป็นคนไปเทเป็นคนทำให้เสร็จล้างผ้าพิมพ์เสร็จ กวาดบ้านทำอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็บอกว่าน้องโอมหนูไปเข้ากิจกรรมนะลูกนะทุกทุกเดือนหนูจะต้องไปนะเขาก็จะไป พอเขาไปเขาก็มีความรับผิดชอบต่อไปนี้เราไม่ต้องสั่งแล้ว น้องโอมต้องล้างจานนะน้องโอมต้องทำนู่นทำนี่ไม่ต้องถึงเวลาเขาจะทำเขาเอง เย็นกลับมาจากโรงเรียนเขาจะล้างจาน ถ้าข้าวยังไม่ได้เสียบไว้เขาก็จะเสียบให้เลยเอาไม่ใหญ่เข้าที่เตรียมให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แม้แต่พี่สาวที่เป็นแม่นะ เออเวลาไม่สบายเนี่ยก็จะต้มข้าวต้มก็จะดูแลให้เสร็จ
หมายถึงว่าอันนี้คือพฤติกรรมหลังจากที่เขาก็มาเข้าร่วมโรงเรียนครอบครัว
เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนครอบครัวแล้ว
แล้วเขาเล่าให้เคยเล่าหรือเคยคุยกันไหมคะว่าว่าเพราะอะไรเขาถึง เขาถึงเปลี่ยนหรือว่า
เขาบอกว่าหนึ่งเขาไปเจอเพื่อน เขาออกไปเจอเพื่อนเขาออกไปเจอพ่อแม่ที่ให้ความสนใจกับ กับเด็กนะอย่างเช่นบางครอบครัวเนี่ยพ่อแม่ก็สนใจเขามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งเราเราไปกับเขาเนี่ย ถึงเวลาเล่นเราก็เล่นกับเขานะ เด็กทุกคนที่เข้าโครงการเนี่ยพอเวลาพอเวลามีกิจกรรมมีอะไรเราก็จะนอนจะกลิ้งจะเกิดจะเล่นไปกับเขาเลยโดยเราจะไม่ดุ เขาจะผิดจะถูกไม่เป็นไรลูกทำใหม่ได้หนูเก่งมากเลยเนี่ยทำอีกนิดหนูก็จะดีแล้ว เขาก็บอกแม่ตั้งแต่หนูเข้าโครงการมาเนี่ยหนูดี หนูลมเย็นหนูมีความรับผิดชอบ แล้วหนูก็ผ่อนคลายเรื่องแม่หนูรักแม่ก็จริงเพราะว่าหนูรักแม่ก็จริงหนูแยกแยะออกว่า อันไหนอันไหนเป็นอย่างไร จากที่เข้าโครงการมา แล้วตอนนี้เราก็พยายามดึงดึงเด็กรอบข้างอ่ะ ก็อย่างกับครอบครัวของสิริมาเนี่ย เราก็ดึงเขาเข้าไป แต่ครอบครัวสิริมาเป็นครอบครัวที่ประสบความสำเร็จมากนะสามารถเป็นตัวอย่างได้เลย แล้วก็อีกครอบครัวหนึ่งที่ว่า ตายอมยายไม่ยอม ตอนนี้นะก็กำลังทำอยู่ ตาเขาเล็งเห็นเขาเห็นแล้วว่าเราทำยังไงลูกเราเป็นยังไงหลานเราเป็นยังไง แล้วก็ครอบครัวของสิริมาเป็นยังไง เขารู้ว่าหลานเขาเก็บกด นะ แต่เรายังต้องหาวิธีคุยกับยายเขาอยู่ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะแล้วก็อยากให้โครงการนี้อยู่ไปนานๆแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้เด็กในทั้งตำบลใกล้เคียงอ่ะ ตอนนี้มีแล้วนะ ที่ว่าหนูอยู่ใกล้เคียงหนูอยู่ตำบลหัวตะพานหนูอยู่คลองงัวเนี่ยหนูมาร่วมได้ไหม หนูมาได้ไหมหนูไม่มีพ่อมีแม่มาเนี่ย
อันนี้เขารู้ได้ไงอะคะเขา
คือเพื่อนกันไง
เพื่อนกันเด็กๆใช่ไหม
เพื่อนกันคุยกันอ่า อย่างเช่นว่าเฮ้ยวันนี้ไปเที่ยวไหมเพื่อนจะบอกเฮ้ยไม่ได้วันนี้ต้องไปเข้าโรงเรียนครอบครัวต้องไปทำกิจกรรมตรงนั้นตรงนี้ แล้วเราไม่ได้ให้เรียนรู้อยู่ในที่เดียว เด็กอยากขี่จักรยานใช่ไหมวันนี้วันกิจกรรมชมรมจักรยานเราเอาเด็กไปด้วย เอาไปเรียนรู้ในในชุมชน อย่างบ้านทรงไทยนี่ การปลูกเป็นยังไงขั้นตอนเป็นยังไง อ่าสีฝัดที่สมัยก่อนเราใช้ทำนาใช่ไหมเราต้องใช้ฝัดข้าวเป็นยังไงคาดไถคอมอะไรเราก็จะบอกเด็ก แล้วว่าเราถีบปั่นมากลางทางเนี่ยเด็กเจออะไรบ้าง เขาก็จะเก็บออกมา พอมาช่วงบ่ายเราจะกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้เขาถอดบทเรียนว่าเขาไปนะเขาเจออะไร แล้วเราก็จะคลอไปกับเขาตลอดว่าถ้าเขาสงสัยตรงไหนเราก็จะ อันนี้นะลูกอันนี้เนี่ยคือภูมิปัญญาของ พ่อแม่รุ่นเดิมมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นไถไถนาเนี่ยสมัยก่อนเลยประการหัดไถนานะลูกคลองตีหัวเลยไถตีหัวมันพอดีกับตัวเราอย่างเงี้ย เราก็จะบอกเด็กเด็กเขาก็จะค่อยๆซึมซับ แล้วเขาก็จะทำสมุดบันทึกของเขา ถ้าวันไหนหรือว่า ครั้งไหนนะประการไปไหม ถ้าประการไม่ว้าไม่ดีเลยประการไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะถาม แต่เด็กส่วนใหญ่จะไม่เรียกป้าหรอกนะเรียกยาย ยายการอย่างนั้นยายการอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็อ้าวไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวยายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราอายุเท่ากันนะลูกนะไปถึงอย่างเงี้ยบางทีก็ตบไหล่เด็กบางคนอุ้ยไม่ตบไหล่ยายเขาได้ยังไงโอ้ไม่เป็นไรลูกถ้าเข้ากิจกรรมเราอายุเท่ากันหมด เราจะเป็นเพื่อนกันคุยได้ปรึกษาได้ เด็กวังพลก็ดีแล้วนะ แล้วก็เด็กคลองบัว เด็กหัวตะพาน เริ่มมาบอกว่ายายการยายการขอไปด้วยได้ไหม บอกได้เลยลูกรับเสมอ
ตตอนนี้มีประมาณกี่ครอบครัวนะคะที่ที่เข้าร่วม
ตอนนี้
คร่าวๆยี่สิบ
ยี่สิบฝ่าแล้วนะ จากเราตั้งเป้าแค่ห้าครอบครัว ห้าแล้วก็ขยายมาเป็นสิบ บางครอบครัวเขาไม่มีลูกเลยนะ เออแต่เขามาเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้ เขามาสอนให้ บางครอบครัวพ่อแม่ไม่สนใจแต่เด็กมา เราเป็นแม่ให้ เป็นแม่เป็นพ่อให้ เป็นพี่ให้ อย่างเงี้ย
เท่าที่
ก็ทำเรียกว่าตอนนี้เราได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วนะ จะคิดร้อยเปอร์เซ็นต์เชียวไม่ได้ คิดว่าเราต้องทำต่อไปอีก
อย่างที่ฟังวันนี้นี่คือหลักๆก็คือนอกจาก อ่าผู้ปกครองยังไม่ไม่ให้ความร่วมมือเท่าที่ควรใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่
หลักสูตรยังไม่หลากหลายกิจกรรมเนาะแต่อย่างอื่นมีไหมคะที่ที่ยังเป็นอุปสรรคในการทำงานของเราหรือว่า
ใช่ใช่
หรือว่าข้อติดขัดของเรา
ข้อติดขัดตอนนี้เลยนะ คือเรา เหมือนกับว่าเราเองเราก็ยังเดินทิศทางไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ใช่ไหมส่วนใหญ่เลยอะ ถ้าเป็นเป็นผอเลยนะ เรียกผอเลยนะ แกจะเน้นวิชาการ นะ แกจะไม่ค่อยใส่มุกตลกมุกอะไรลงไป แต่นี้เราเป็นครูน้อยถ้าครูใหญ่ไม่สั่งใช่ไหม มันก็พูดยากเหมือนกัน ว่าเราจะใส่มุกอะแต่ถ้านั่นบางทีเราก็แอบใส่ให้ใส่กับเด็กหย่อนอะไรไปกับเด็กอย่างนี้ไง ตอนนี้เด็กของตำบลป่างิ้วก็เริ่มไปร่วมกับเราละ นะ อนุบาลยังมีเลย อนุบาลเนี่ยเริ่มไปเริ่มไปร่วมแล้ว แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเอาลูกสาวของตัวเองเนี่ยนะที่อยู่ห้าขวบเนี่ย เริ่ม เราจะดึงทุกทุกทางอ่ะที่ว่าจะเอาเด็กเข้าไปร่วมกับเราให้ได้ แม้แต่ออกกำลังกายช่วงเย็นเนี่ย ตอนนี้เด็กตั้งแต่สามขวบยันเจ็ดสิบเลยนะ ที่ไปร่วมกับเรา เราก็จะถามว่า ผู้ใหญ่การเอาเวลาตรงไหน เขาบอกว่าผู้ใหญ่การเอาเวลาตรงไหน เราก็บอกว่าแบ่งเวลาเป็นระยะระยะไป ครอบครัวเป็นใหญ่ เราต้องเอาครอบครัวก่อน ครอบครัวก็คือหมายความว่าครอบครัวผู้ใหญ่การนี่ไม่ใช่ครอบครัวเดียวนะ คือทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชน นั่นคือครอบครัวของผู้ใหญ่การ
ผู้ใหญ่ไม่คิดว่าเป็นภาระเพิ่มเหรอคะไหนจะต้องนั่นนี่แล้วครอบโรงเรียนครอบครัวอีกไปงานนั้นอีกอะไร
ไม่นะ ไม่นะ ถ้าเราทำแล้วเรามีความสุขนะ เราเห็นเด็กคนนี้มีความสุข เราเห็นเด็กคนนี้ที่มันมีปัญหาเด็กอะไรเนี่ย เพราะตอนที่ยังไม่มีโรงเรียนครอบครัวเนี่ย เด็กโรงเรียนบ้านทองเนี่ย เอาปัญหามาคุยกับเราเยอะ เพราะว่าเราอยู่ตรงร้านค้าชุมชน เราอยู่ตรงนั้นไง เด็กอะจะหนีออกจากโรงเรียนมา บางทีไม่เข้าโรงเรียนก็มานั่งคุยกับเรา อาจารย์หนูไม่อยากเรียน หนูไม่อยากไปเลย หนูไม่ได้ทำการบ้านมาเลย บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าช่วย เอามา ปากกาหนูทะเลาะกับคนนั้นมา ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวป้าช่วยตี เอามาเลยลูก เรื่องไงว่าไหนลองเล่าให้ป้าฟังไป เดี๋ยวป้านำไป เด็กมันก็จะเล่ามาให้เราฟัง ว่าเนี่ยหนูไปแบบทะเลาะกันมาหรืออย่างเงี้ยเราก็จะเรียกมาคุย หนูเคลียร์กันได้ไหมลูกเรื่องมันแค่นี้เองนะลิ้นกับฟันมันก็ต้องทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างอย่างนี้จับมือกันนะลูกนะเราอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็จะไม่มีปัญหา พอมาเข้าโรงเรียนครอบครัวถึงได้บอกว่ายายการยายการถ้ารอบนี้ยายการไม่มาหนูแย่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะทำตรงนี้ต่อไปนะ ว่า
ทีมทีมทำงานนี้ถ้าให้ให้พักพักพี่การมองนี่คือเข้มแข็งหรือยังหรือว่าเราต้องต้องเราอยากให้เติมเต็มส่วนไหนอีกบ้างไหม
อืมเรื่องการเติมเต็มเนี่ยนะบางครอบครัวก็ในในโดยเฉพาะทีมงานเนี่ยนะอย่างคุณหมอสมนึกเนี่ยแกเป็นแกเต็มร้อยป้าแดงเต็มร้อย อ่าอย่างกาสำราญนี่ก็เต็มร้อย ตอนนี้นะ ก็จะขาดอยู่นิดหน่อยอย่างอย่างเช่นพ่อของไอ้น้องเพชรเนี่ย คืออย่างผู้ใหญ่สาโรจน์เนี่ยพ่อน้องเพชรแกยังไม่เข้าใจลูกแกนะ ลูกแกมาเข้ากิจกรรมเนี่ยลูกแกเป็นคนไม่พูดเลยนะ ใหม่ๆแกไม่พูดไม่ไม่อะไรเลยลูกแกเป็นคนขี้อายมากแต่พอน้องเพชรเข้ามาร่วมโครงการตรงนี้ แม่เขามาครั้งหนึ่ง ลูกเขาดีขึ้นตอนนี้ก็สามารถเป็นแกนนำได้ แต่พ่อเขายังไม่เติมเต็มให้ อย่างเช่นกิจกรรมเนี้ย ใช่ไหมพ่อเขาไม่เติมเต็มให้ลูกเลย แล้วก็ส่วนเราดึงได้ก็คือไอ้น้องแก้วน้องแก้วที่มีลูกกรี๊ดๆอ่ะ เออเราดึงเขาเข้ามาตอนนี้แก้วเข้ามาเต็มตัวแล้ว แล้วก็อีกอีกหลายหลายคนที่ยังขาดบ้างนิดหน่อยคือยังไม่รู้การเดินการดำเนินงานหรือว่าเดินในทางที่ ที่สมควรที่ไป แกนหลักเราก็มีหมอนึก พี่สุพจน์พี่นัน ที่จะช่วย แต่ถ้าเป็นยายการอะไรการพูดมาก ชักแม่น้ำทั้งห้าอะไรอย่างนี้ <laughs> เพื่อที่ว่า ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ต้องเอาอย่างนี้ตลกอย่างนี้ไม่ได้เอาอย่างนี้อ้อมเข้ามา เพื่อจะให้เขา เข้ามาร่วมกับเราให้ได้แต่
ตะกี้
แต่เราต้องทำด้วยตัวของเราเองก่อน เราต้องให้เห็นก่อนว่า เราทำจริงและเราทำได้ แล้วคนอื่นจะเชื่อมั่นเรา
ตะกี้ที่บอกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้เอ่อประกันประเมินจากอะไรเราดูจากอะไรว่าเราได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ประเมินจากครอบครัว ครอบครัวที่มาร่วมกิจกรรมนะประเมินจากเด็กประเมินจากครอบครัว ที่ว่าบางคนนะทั้งทั้งครอบครัวเลยเขาเห็นทำเหมือนกัน ที่เราได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะไอ้บางครอบครัวที่ว่า พ่อแม่เห็นด้วยลูกไม่เห็นด้วยหรือว่าลูกเห็นด้วย อะไรอย่างเงี้ย
กึ่งกึ่ง
ก็คือกึ่งๆก็คืออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราจะต้องดึงเข้ามา อย่างเช่นครอบครัวข้างบ้านที่บอกยายกับตาไม่ยอมกันนั่นแหละ จะต้องพยายามทำให้ได้ เพราะเราดูแล้วว่าถ้าเด็กคนนี้ไม่เข้ามามีปัญหาแน่เลย เด็กเก็บกดมาก เพราะว่าเรียนวันนึงเนี่ยเด็กก็รับแทบจะไม่ไหวแล้วนะ แล้วมีเรียนพิเศษอีกอะ เรียนเรียนพิเศษอีกเสาร์อาทิตย์เรียนพิเศษอีกอย่างเงี้ยเด็กไม่ไหวนะแล้วเด็กไม่ให้เด็กเล่นเด็กอะไรเลย คือเขาอัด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 เต็มเข้าไปเลย เด็กนี่มันต้องมีช่วงของเขาบ้างนะ ไม่เหมือนลูกผู้ใหญ่การเนี่ยปล่อยเลย <laughs> เขาเขียนได้ตัวแล้วบอกโหเก่งมากเลยค่ะลูกเก่งมากเก่งดีมากเลยเนี่ยถ้าหนูไม่เขียนให้แม่ดูเนี่ยแม่ก็เขียนไม่เป็นไหนหนูลองทำภาพให้แม่ดูสิเขาก็จะทำภาพ เขาบอกไม่มีใครเลยที่ชมหนูมีแม่คนเดียว
ค่ะค่ะ
เราก็บอกอ่ะไม่เป็นไรลูกคนเรามันผิดพลาดกันได้อะไรกันได้เราก็จะให้โอกาสเด็กทุกคนนะ ในหมู่บ้านเนี่ย แล้วเด็กทุกคนจะไม่ปิดเลย ไม่ปิดผู้ใหญ่การนะ มีเรื่องอะไรก็แต่แม้แต่มีเพศสัมพันธ์มีอะไรก็แล้วแต่เด็กจะไม่ปิด เพราะลูกสาวที่บ้านอายุยี่สิบแบบเป็นศิลานีนะ เป็นศิลานีได้เลยอ่ะ เพื่อนจะโทรมาถามเด็กจะโทรมาถามแม่ถ้าท้องนี่ จะทำไงถึงจะตรวจรู้ทำไงอะไรเงี้ยเด็กเด็กจะถามแล้วก็เอ๊ะสงสัยลูกว่าทำไมมันถามเรื่องนี้บ่อยจัง บอกแม่ในฐานะที่แม่เป็นอสม เออเขาถามเราเราก็อธิบายให้ลูกฟัง มาตอนหลังลูกถึงได้บอกว่าแม่รู้ไหมว่าคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นโทรมาถามหนูจะป้องกันยังไงจะอะไรยังไงเราก็บอกอ๋อไม่เป็นไรชัวร์ เราก็ว่าได้ลูกไม่เป็นไรถ้าเพื่อนโทรมาหรือว่าเด็กคนไหนโทรมาไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้แต่หนูรู้จักป้องกันกันแล้วกันลูก
สิ่งที่ประทับใจมีไหมคะในระยะเวลาที่เราทำงานมาหลายๆเดือนที่ผ่านมา
สิ่งที่ประทับใจนะ ก็คือ เด็ก ตัวเด็กเลยตัวเด็กที่ว่า จากเป็นเด็กที่อายเป็นเด็กที่เงียบเป็นเด็กอะไรเงี้ยเขาสามารถแสดงออกเขากล้าทำอย่างน้องมอสอะ น้องมอสที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ไม่อะไรด้วยเลย บางทีแม่เขามาแม่ก็เป็นคนไม่พูดไม่อะไรนะ น้องมอสสามารถเป็นแกนนำได้ กิฟนี่ได้น้องกิฟน้องเพชรนี่ได้ได้หมดทุกคน เราประทับใจตรงที่ว่า เราแนะนำเขานิดหน่อยเขาก็สามารถที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นเราเราก็เลยคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องไปจี้ใจเขาตลอดเพียงแต่เราเป็นเป็นเหมือนพี่เลี้ยงให้เขาเวลาเขาตั้งไข่เราคอยปะทะไม่ให้เขาล้มเท่านั้นเองส่วนเขาจะก้าวเดินนั้นให้เขาก้าว เราก็ดูแค่พื้นที่ว่าที่เขาก้าวไปน่ะ มันเสมอหรือว่ามันสูงมันต่ำถ้ามันต่ำเราก็จะบอกเขาว่าต่ำนะลูกระวังล้มถ้าสูงก็ให้หนูก้าวอีกนิดนึงมันจะได้พ้นลูก แต่เราไม่ต้องจูงเขาเดิน เราไม่ต้องจูงเขา เราแค่คอยประคองคอยดูคอยชี้แนะทางนั้นไม่ดีนะลูกทางนี้ไม่ดีนะคะอย่าไปนะอย่าทำนะลูกถ้าทำแล้วหนูจะเกิดอะไร แล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วทำไปแล้วเราก็จะบอกว่า สิ่งที่หนูทำไปน่ะถือว่าเป็นบทเรียนนะลูก ก้าวใหม่ได้ลุกขึ้นมายืนใหม่ได้แต่ก้าวที่หนูจะก้าวไปข้างหน้าหนูต้องก้าวให้มั่น หนูต้องไปให้ได้ หนูต้องเป็นตัวของตัวเอง อ่าอันนี้เนี่ยคือความเราประทับใจกับเด็กนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผู้ใหญ่ใจดี เขาทุ่มเทจริงๆ ทุกคนเนี่ยไม่มีไม่มีหวังผลตอบแทน ไม่มีค่าตอบแทนไม่มีอะไรนะ ทุกคนควักกระเป๋าของตัวเองนะ แต่เราก็เห็นการทุ่มเทของเขา แม้แต่พี่พจน์เนี่ย พี่พจน์ไม่ใช่คนแถวนี้นะ พี่พจน์เป็นคนกรุงเทพ เป็นคนมาเป็นเขย พี่แดงน่ะคนพระประแดง ไม่ใช่คนที่นี่ แต่เขาก็ทุ่มเทให้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าพอมีกิจกรรมตรงนี้หรือว่านี้ เรารู้จักกับเขามานานมาก เรียกว่า มีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ในชุมชนเนี่ย เราก็จะเจอคนกลุ่มนี้ ชุดนี้ ที่ช่วยเหลือกันมาตลอด กินด้วยกัน นอนด้วยกัน ร้องไห้ด้วยกัน อะไรด้วยกันมาเนี่ย เนี่ยเราประทับใจตรงนี้ แม้แต่ผู้นำชุมชนบางคนยังไม่ให้ความสนใจพวกเราเท่าไหร่เลยนะ เมื่อก่อนนี้อบต.เองยังไม่ให้ความสนใจเราเลยนะ เรายืนด้วยตัวเอง เราทำด้วยตัวเอง เราอะไรด้วยตัวเองทั้งนั้นเลย จนมาช่วงหลังนี้เนี่ยเขาถึงได้ยื่นมือเข้ามา เห็นว่า คนไม่กี่คนก็จริง แต่สามารถทำให้ชุมชนอยู่ได้ ทำให้เด็กเดินได้ จากเด็กที่เกเร เด็กที่ไม่เข้าเรียน เด็กที่ ไปไหนต่อไหน ทำให้ผู้ปกครองบางคนนะถึงกับร้องไห้มาเลย เพราะว่าเราเราทำตรงนี้ขึ้นมา ผู้ปกครองบางคนนะยกมือไหว้นะ ผู้ใหญ่ ฉันขอบคุณมากเลย ที่ดึงหลานฉันกลับมาได้อะไรเงี้ย เราก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกยาย ลูกยายเหมือนลูกหนู หนูก็มีลูกอย่างนี้เหมือนกัน ยังไงไงอ่ะเราก็เหมือนกับเรือน่ะ เราต้องส่งเขาให้ถึงฝั่ง แล้วเขาก้าวขึ้นฝั่งแล้ว เราต้องดูว่าเขาก้าวเดินต่อได้ไหม ไม่ใช่หัวชนตลิ่งแล้วก็ ปล่อยไปเลย เราก็เราก็คุยกับเขา เราทุกครอบครัวนะ ทุกครอบครัวก็ถึงได้ให้ฉายาเลยอะ <laughs> ให้ฉายาที่บอกไม่ถูกอะ
ฉายาว่าอะไรคะ
อย่ารู้เลย <laughs> ฉายานี้มันมันมันเหมือนกับไงอะ ถ้าเป็นคนแก่ เขาก็บอกว่า เหมือนกับว่าเราเป็นคนที่ตลบตะแลง เป็นคนที่ตลบทางโน้นทีตะล่อมทางนี้ทีอะไรเงี้ย อืมกลายเป็นฉายาผู้ใหญ่บ้านนะนะ ไม่ใช่หยาบนะ เขาเรียกทุกวันเนี้ย ผู้ใหญ่บ้านตอแหล <laughs> ฉายา เพราะเราตะล่อมทางโน้นเข้ามาเรา
เข้าได้กับทุกคนเราไป
ใช่ เราต้องเข้าให้ได้หมด ไม่ว่าสูงว่าต่ำไม่ว่าอะไร แม้แต่ ผู้สูงอายุที่ลูกทอดทิ้งเนี่ย เราไปเยี่ยม เราไปดู เราไปทำให้ทุกอย่างนะ เขานอนจม อุดจมอะไรอยู่ เราทำให้หมด ทำให้หมดทุกอย่าง คือเราไม่เลือกปฏิบัติ เราทำเหมือนกันหมดทุกคน เพราะบอกแล้วว่าคือครอบครัว ครอบครัวนี้ก็คือว่าไม่ใช่ว่าครอบครัวเราครอบครัวเดียว คือทั้งตำบลนี้คือลูกของเราหมด พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาของเราหมด ทุกคนเนี่ยเหมือนกันหมด ถ้าไปเห็นวันผู้สูงอายุแล้วจะปลื้มถ้าวันไหนผู้ใหญ่การไม่ไปจะไม่หนุก จะไม่หนุกนะ เขาจะถามอยู่ตลอดเด็กก็จะถามอยู่ตลอดประการไปไหม แม้แต่ชมรมจักรยานก็เหมือนกัน
สุดสุดสุดท้ายแล้วอยากให้ป้ากันเล่าอ่าหรือว่าอยากจะฝากถึงการทำงานของสรสเองหรือว่ามูลนิธิเอง
ก็ขอขอบคุณนะขอขอบคุณนะที่มีโครงการเนี้ย รอจากอัดมาหลายปีเลยแหละ อัดมาคุยนานแล้วอัดมาคุยอัดมาคุยแล้วเงียบไปสองปีนะ ตอนนั้นเราเริ่มก่อตั้งใหม่ๆเลยนะ อัดมาคุยเนี่ยโหดีใจมากเลยไปคุยกับพี่นึกคุยกับผอเนี่ยนะ พี่นึกเราจะมีโครงการนี้อะไรเงี้ยพี่นึกบอกไงสองปีแล้วเงียบไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมามีขึ้นจริงๆเนี่ยเราบอกว่าขอบคุณขอบคุณมากๆเลยที่ทำตรงนี้ได้ทำให้เราอะ โดดเด่นขึ้นไปหน่อยนึงไงจากที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยพอมีโครงการตรงนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราโดดเด่นมาก แล้วก็คนในชุมชนก็เชื่อถือเรามากขึ้น ว่าอะ ไม่ได้พูดลมๆแล้งๆหรือว่าไม่ใช่ว่า พูดแล้วเงียบหาย
มันต่างจากกิจกรรมอื่นยังไงอะ กิจกรรม
กิจกรรมนี้น่ะมันมันต่างเยอะเลยนะกิจกรรมอื่นเนี่ยเราทำเพราะเราทำเพราะหน้าที่ ใช่ไหมเราทำเพราะหน้าที่อย่างห้าธันวาสิบสองสิงหาแม้แต่อะไรก็แล้วแต่เราทำเพราะหน้าที่ แต่กิจกรรมเนี้ย เราทำเพราะความสุขของเรา เราทำเนี่ยเหมือนกับว่าเราทำให้ลูกเราเราทำให้ให้พี่น้องเราทำให้พ่อแม่เรา มันเหมือนกับชีวิตประจำวันเราเลยนะโครงการเนี้ย เขาถามว่าผู้ใหญ่การมึงไม่เหนื่อยมั้งหรือไงเขาถามอย่างเงี้ย เราก็บอกไม่เหนื่อยทำแล้วเรามีความสุข กลับไปบ้านปุ๊บเราทำอันนี้เรานั่งทำอะไรอยู่เราจะนึกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำอย่างนี้นะเด็กให้เด็กทำอะไรดีนะอะไรเงี้ย แม้แต่เวลาจะกินข้าวหรือจะทำอะไร หนูอยากกินอะไรลูกอยากทำอะไรทำเองเลยไหม มันเหมือนกับความสุขอะเหมือนกับคนในครอบครัวเราอะ อืม มันเหมือนกับชีวิตประจำวันเลยอะ ไม่ใช่ว่าเออมาทำสร้างภาพหรือมาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ โอ้คนในครอบครัว
แสดงว่าท่าทีเรากับกับลูกเราก็เปลี่ยนไปด้วยไหมคะว่า หรือเปล่า
อืมจะว่าเปลี่ยนมันก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเป็นคนที่ว่า ในครอบครัวเนี่ยแต่งงานกับ กับสามีกับพ่อบ้านมาเนี่ยนะ โบราณเขาจะสอนว่าจะต้องกราบกราบสามีใช่ไหมก่อนนอน กราบเขาจนทุกวันนี้เนี่ย เขาอยู่เนี่ยถ้าเขานอนพร้อมเราเนี่ยเราจะกราบเขาทุกวันนะ ลูกก็สงสัยว่าทำไมแม่ต้องกราบพ่อ เราก็จะอธิบายให้ฟังว่าโบราณน่ะเขาบอกว่าต้องกราบสามีคือต้องกราบพ่อเขาจะให้พรเราอะไรเรา แล้วจะเรียกสามีว่าพ่อ แล้วตื่นขึ้นมาปุ๊บถ้าลูกตื่นนี่จะตื่นตอนไหนคะอ๋อสวัสดีค่ะลูกตื่นแล้วเหรอแปรงฟันเลยนะคะลูกโอ้โหผ้าขนที่ยังไม่ได้พับเลยเนี่ยแม่ก็พับไม่ไหวเลยแม่งานยุ่งอะไรอย่างเงี้ย อืมมันก็มันก็เหมือนเป็นชีวิตประจำวันที่ ความสุขอะ ไม่งั้นผู้ใหญ่การจะได้ครอบครัวร่มเย็นหรอ
ค่ะ
ได้ของจังหวัดนะครอบครัวร่มเย็นน่ะ
ค่ะ
อืม เพราะว่า เราทำนี่เราทำจากใจส่วนลึกของเราไง อืม ส่วนลึกและเราทำอะไรก็แล้วแต่เราจะเริ่มจากตัวเราครอบครัวเราก่อน จะก้าวจากเล็กๆ แล้วก็ขยายไป แต่ขอขอบคุณมากเลยโครงการเนี้ย แล้วก็ขอให้อยู่กับเรานานๆ
ค่ะ
ขออยู่นานๆเลยแหละ เพราะว่า อืม ดีมากๆอ่ะ เคยเห็นแต่ที่อื่นนะ ในทีวีนึกในใจว่าทำไมไม่มาบ้านเรามั่งว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เคยนึกนะ เคยดูในทีวีเคยเห็น ของสรสเนี่ยนะ หาทำไมไม่มามหาดไทยมั่งว่ามหาดไทยจะมีโอกาสได้ทำไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นึกในใจว่าถ้าไม่เข้ามาเราก็ทำ แล้วเผอิญบุญก็หล่นทับเรา
ค่ะ
เราได้โครงการนี้ดีมาก
โอเคค่ะก็ขอบพระคุณมากนะคะ
ๆค่ะ